มือเลยโอ้โดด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 ไปนู่นแล้วนู่นเฮียเก็บเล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 ยโอ้โอ้ เก็บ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  คามือเลยโอ้ยมือไหม โอ้ กดเสียงก่อนไม่ไหว อุ้ยมือไหม้เลยอ่ะไปเลยครับไปแล้ว
อยาก
ไปเลยไปเลยใจเย็นเนี่ยอย่าเพิ่ง
พยายามอยากสับบ้าง <laughs>
ปลาอะไรไม่รู้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เขาฉลาม
คามือเลยอ่ะ
เดี๋ยวถึงที่
สายเพิ่งจะเอาลงเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับกินคามือเลยยังกำลังมัดขวดเลยบ่นเรื่องหนังยางมันขาด
อ๋อ
แล้วมันก็กินเลย
ได้เนี่ย
easy ครับน่าจะ easy แหละ เดี๋ยวก็รู้ปลาอะไรไม่รู้โอ้ยมือไหม้เลย กด spool ไงผมเพราะว่าผมเปิดหน้าลอกไง
กดตัวไหนครับตัว
เปิดตัวนี้ไง
อ๋อ
แล้วผมก็กดตัวนี้ ไรมันอยู่สามทางแล้วใจเย็นตึ๊บ
ให้มันเด้งไปก่อน
เอาชัวร์ๆก่อนเนี่ย ช้าช่างมันเอาชัวร์ๆก่อน ปลามันแรงอยู่มันกินคามือปกติต้องลอยออกไปนู่นใช่ปะ น่ายีซีแหละถ้าสลามมันโดดแล้ว ไม่เข้าอ่ะ
ใหญ่เนี่ย
ไม่รู้
นะ ตามไม่เข้า สู้อยู่
ฉลามอ้วน
อาจจะเป็นกระเบน
เตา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 
โอ้ย
เต่า
แหมไม่ทันเห็นตัวแล้วอันนู้นอันนี้อันนู้นอันนี้มันได้ลุ้นเนาะ
ถ้าเต่าวิ่งขนาดนี้คงตัวใหญ่
เฮียเล่นเปล่าวะ เล่นไหม
เอาผมหลุด
อ่ามึงจับไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวหลุด
เนี่ย
ผมไม่ถนัดเล่นด้วย
อู้ เหรอ
ผมถนัดทางซ้าย
อ้าว งั้นผมเล่นก็ได้
หมุนซ้ายนะ
เฮียถกถกไอ้คันนี้ไปเสียบข้างนู้นให้ผมหน่อยครับขอบคุณครับ
ผมรอเล่นนะ สับมา
มือมือจะขอตั้งท่าเลยไม่ทันเห็นปลาเลย
มือสับอย่างเดียว เรือไม่ทะลุเราไม่เข้าเนี่ย
เฮ้ยเอางั้นเลยนะ
กินคามือเลย
เรือทะลุเราต้องเข้าไง
ผมเอาว่าเหยื่อทำไมนี่ยีซีครับตามมาแล้วนี่ มันจะมาดื้อตอนนี้มาแล้วเห็นนางยางแล้ว นางยางเส้นนี้มันขาดเหลืออีกประมาณเก้าวาครับ นางยางมาแล้วนี่เพราะว่าผมล็อกไว้เก้าวาเนี่ยบนหนังยางเส้นนี้มันขาดเนี่ย กำลังจะเอามาเปลี่ยน เนี่ยปลาเข้าท้องเรือปลาเข้าท้องเรือ หลบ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 
วิ่งรอบเรือเลยเว้ยตัวนี้
ในซีครับ เฉียง
เรือเรือไปท้ายเรือไปท้ายเรือ
เฉียงมานี่แล้วมานี่แล้ว ดื้อว่ะ
ดื้อด้วยตัวนี้
ครับ
เขาลงของแล้ว
แหมเราต้องสามัคคีกันนะ เอานี่ไปก่อน อุ้ยอุ้ย
โอ้โอ้โอ้เกี่ยวเบ็ดอีกตาย
โดน ดื้อเว้ย
ได้เฮียเก็บตัวหน่อย
อย่า สลิงเบอร์สามสิบ
ไม่สบายไหน
ใจเย็นๆให้มันอยู่อย่างเงี้ยเลี้ยงไว้ไม่ไม่ถึงสิบนาทีแล้วก็ตาย
หมดแรง ฮะ
ยัง
ยัง
มันมาแล้วมันเหลือเก้าวาเองแล้วมันดิ่งออกไปใหม่
ฉลามวาฬ
มาแล้วนะขาวๆนะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ขาวๆมาแล้วนะแถแล้วครับแถแล้ว เนี่ยประจำเดิม แถแล้ว อีซีครับ
เอาไปฝั่งนู้นเดี๋ยว
เถียงเถียงอีซีซีหมุนมา
เถียงเถียง
หมุนหมุน
เถียงตะขอ